สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เหม็นเน่าก็ต้องเหม็นทั้งข้อง ภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ไม่รอด ประยุทธ์ไม่ยอมเป็นลุงตู่ผู้โดดเดี่ยว ชาวบ้านอกสั่นขวัญแขวน กังวลเชื้อโรคร้าย สับสนอลหม่านกันทั้งบ้านทั้งเมือง ตัดฉับมาที่บิ๊กบิ๊กผู้มีอำนาจ รัฐบาลหน่วยงานราชการ เริ่มเข้าสู่เทศกาล สารภาพบาป โยนบาป เรื่องกระบวนการจัดหาวัคซีน ไม่ทันต่อสถานการณ์โควิด -19 หนักหน่วงรุนแรงนอกจากรัฐมนตรีตี๋ สาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ออกมายืดอกรับเรื่องการจัดหาวัคซีนหลัก ประเมินสถานการณ์ผิดพลาด ต้องยืดเวลารับวัคซีน แม้โรงงานผลิตตั้งอยู่ในประเทศไทย พฤษภาคมปีหน้าถึงครบล็อต ก็ยังดีที่แอนอกสารภาพ แต่อีกทางก็สะเทือนไปถึงหมอหนู อนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ที่ยังเสียงแข็ง สร้างความมั่นใจแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากันรายวันเหมือนเดิม แม้ล่าสุดนายแพทย์นครเปรมศรี ผอ.สถาบันวัคซีนแห่งชาติ ออกมาเอ่ยปากขอโทษ จัดหาวัคซีนไม่ทันการ สารภาพบาปกันทั่วหน้า ไม่เว้นแม้แต่ตัวบิ๊กตู่ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะแม่ทัพใหญ่ รับมหันตภัยไวรัสวายร้าย ถึงวาจายังกร้าว แต่อยู่ในวงคนกันเอง วงคุยกับนักธุรกิจใหญ่ ทั้งไทยและต่างชาติ ใครมีช่องหาวัคซีนเจ๋งๆ เมดอินต่างแดน รัฐบาลพร้อมรับซื้อไม่อั้น จนแต้มร้องขอตัวช่วย ช่วยลุงด้วย ขณะที่วิกฤตข้อมูลข่าวสาร การสื่อสารข้อมูลหลักจากรัฐบาลบิ๊กตู่ก็ยังไม่เคลียร์ ปล่อยให้เสพข่าว อ่านข้อมูลเรียนรู้กันเอง จนจะกลายเป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ มีกูรูวัคซีน ผู้รู้โควิดกันไปทั้งประเทศแล้ว ข้อมูลหลักที่น่าเชื่อถือจากรัฐ ขอได้ไหมพนะท่านผู้นำ จากสารภาพบาปก็มาถึงโหมดโบยบาป ที่กำลังเล่นโยนขี้กันเลอะเทอะโดยเฉพาะในวงศูนย์กลางอำนาจฝ่ายบริหาร ปีกหนึ่ง พรรคภูมิใจไทย หมอหนูอนุทิน ปล่อยของโยนชุดข้อมูลออกมา มีลูกค่ายออกมาสำทับ วันนี้หัวหน้าพรรคเป็นหมอหนู ผู้น่าสงสาร ไม่ได้มีบทบาทในสบค ไม่อยู่ในทีมจัดหาวัคซีน แม้กระทั่งชุดย่อย สบค กรุงเทพมหานคร ก็ไม่ได้เกี่ยว แต่กลายเป็นหนูรับบาป รับเละ แทนผู้นำที่มีอำนาจเบ็ดเสร็จในมือ ชี้นิ้วโยนผิดบาปที่ผู้นำเต็มๆ พร้อมมีกระแสข่าว ภูมิใจไทยกำลังหารืออย่างเข้มข้นกับประชาธิปัตย์ถึงปัญหาหมักหมม สถานการณ์ล่อแหลม ใกล้ถึงจุดตัดสินใจถอนตัวจากเรือแป๊ะไม่อยู่ช่วยปะผุ นั่นก็เป็นข้อเท็จจริงชุดหนึ่งที่เป็นกระแส แต่ถูกติดเบรกสวนกลับโดยชุดข้อมูลใหญ่จากบิ๊กตู่ถึงเวลาออกโรงมาเล่นเองประกาศลั่นหลังประชุมครม.แมตช์ล่าสุดทั้งเคลียร์ปมรับผิดชอบเดียวผมไม่ได้ทำงานคนเดียวเราทุกคนช่วยกันทำงานผิดพลาดเสียหายก็ต้องร่วมรับผิดชอบหนีสภาวะลุงตู่ผู้โดดเดี่ยวเหม็นเน่าก็ต้องเหม็นทั้งข้องและที่ว่าถ้าท่านจะออกจากผมก็แล้วแต่ผมก็จะทำงานของผมต่อไปผมไม่ทิ้งคุณพวกคุณจะทิ้งผมก็ตามใจตีความได้ทั้งใจชักไม่ดีออกอาการงอนง้อพรรคร่วมรัฐบาลอีกทางก็ถอดรหัสได้คิวนี้ขู่กลับพรรคร่วมผมต้องทำงานต่อไปอ่านอีกทางได้เหมือนกันถ้ามีพรรคร่วมชิ่งหนีก็ปรับครม.จัดคนลงเก้าอี้รัฐมนตรีทดแทนเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยลากไปได้อีกพักใหญ่ส่วนปัญหาการออกกฎหมายก็เลือกที่จำเป็นที่สำคัญจริงๆก็ใช้วิธีออกพรก.แทนได้ยื้อสุดทางลากค่อยยุบสภามีเวลาแต่งตัวอีกพักใหญ่ไม่ง้อภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ถ้าคิดจะชิ่งทิ้งกันจริงๆในทางกลับกันภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์เริ่มอ่อนทันทีทันควันหันมาชมเชียร์ให้กำลังใจพร้อมอยู่ร่วมงานกับคณะลุงลุงสามปอทหารเฒ่าต่อไปด้วยหมากกลเล่เกมทางการเมืองว่าด้วยเรื่องอำนาจและผลประโยชน์ก็อ่านทางกันได้งบใกล้เสร็จแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการใกล้ถึงโปรแกรมเพชรคิวทองขืนถอนตัวตอนนี้ชิ่งไปก็อดโควต้าเสียของ ประเมินยาวๆเสถียรภาพพรรคร่วมรัฐบาลงอนแง่นรอยร้าวขยายวงถึงต่างฝ่ายต่างซัดกันเจ็บแต่ยังไม่จบยังไม่ถึงเวลาวงแตกแยกทางเรือแป๊ะแจวต่อได้อีกพักใหญ่ยังไม่จอดด้วยประการฉะนี้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ